สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Whisper Podcast by Breeze เสียงกระซิบของสายลม
และวันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อเรื่องของการประเมินความเสี่ยงและการบริหารจัดการครับคำว่าความเสี่ยง ฟังดูยิ่งใหญ่เนาะแต่จริง ๆ แล้วมันมีอยู่ในทุกการตัดสินใจของเราเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็ก ๆ อย่างการข้ามถนน การลงทุนในหุ้นตัวหนึ่งหรือแม้แต่การวางแผนชีวิตในอนาคต การที่เราเข้าใจและจัดการความเสี่ยงเป็น จะช่วยให้เราตัดสินใจได้ดีขึ้น และมีชีวิตที่ปลอดภัยมากขึ้นครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่าเราจะทำสิ่งนี้ได้อย่างไรครับ ความเสี่ยงคืออะไร ก่อนอื่นเลย ผมอยากชวนทุกคนมาทำความเข้าใจกับคำว่าความเสี่ยงกันก่อนครับ ความเสี่ยงคือโอกาสที่เหตุการณ์ไม่คาดคิดจะเกิดขึ้น และส่งผลกระทบในทางลบต่อเป้าหมายของเราครับ ลองนึกภาพนะครับว่าถ้าเป้าหมายของคุณคือ ขับรถไปทำงานให้ตรงเวลา ความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นก็คือ รถติด รถเสีย หรือเกิดอุบัติเหตุ ซึ่งแต่ละเหตุการณ์ก็จะมีโอกาสเกิดขึ้นมากน้อยต่างกันออกไป และส่งผลกระทบที่ต่างกันด้วยครับ ในชีวิตประจำวันของเรา ความเสี่ยงมีหลายประเภทมากครับ ก็ความเสี่ยงทางการเงิน การลงทุนที่ขาดทุน การเป็นหนี้ ความเสี่ยงทางกายภาพ การเกิดอุบัติเหตุ การเจ็บป่วย ความเสี่ยงทางอาชีพ การถูกเลิกจ้าง การไม่รับความก้าวหน้า ความเสี่ยงทางสังคม ความสัมพันธ์ที่ล้มเหลว การบริหารจัดการความเสี่ยงแบบง่ายๆครับ การบริหารจัดการความเสี่ยงอาจฟังดูเป็นเรื่องที่ซับซ้อนสำหรับบริษัทใหญ่ ๆ แต่จริงๆ แล้วเราสามารถปรับมาใช้กับชีวิตของเราได้อย่างง่าย ๆ ครับ ซึ่งมีอยู่ สี่ ขั้นตอนหลักๆ ครับ หนึ่ง. ระบุความเสี่ยง หรือ identify the risk ก้าวแรกคือ การมองหาความเสี่ยงครับ ลองถามตัวเองว่าอะไรคือสิ่งแย่ที่อาจจะเกิดขึ้นกับฉันได้บ้าง ตัวอย่างเช่น ถ้าเป้าหมายคือ มีเงินเก็บสำหรับเกษียณอย่างสุขสบาย ความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นก็คือ เงินเฟ้อ การลงทุนขาดทุน หรือค่ารักษาพยาบาลที่สูงขึ้นครับ การที่ระบุความเสี่ยงให้ได้ครบถ้วน จะช่วยให้คุณเห็นภาพรวมของสิ่งที่คุณต้องเผชิญครับ สอง. ประเมินความเสี่ยง หรือ assess the risk เมื่อรู้ว่ามีอะไรที่อาจจะเกิดขึ้นได้บ้างแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการประเมินครับ ให้ลองประเมินจาก สอง มิติครับ คือโอกาสที่จะเกิดขึ้น ความเสี่ยงนี้มีโอกาสเกิดขึ้นมากน้อยแค่ไหน มาก ปานกลาง น้อย และผลกระทบที่จะเกิดขึ้น ถ้าความเสี่ยงนี้เกิดขึ้นจะส่งผลกระทบต่อเรามากน้อยแค่ไหน สูง ปานกลาง ต่ำ ตัวอย่างนะครับ การซื้อลอตเตอรี่แล้วถูกรางวัลใหญ่ มีโอกาสเกิดขึ้น น้อยมาก แต่ถ้าถูกขึ้นมาผลกระทบจะสูงมากเลยครับ ในทางกลับกัน การที่คุณตื่นสายในตอนเช้า มีโอกาสเกิดขึ้นปานกลาง แต่ผลกระทบก็อาจจะแค่ไปทำงานสาย การประเมินนี้จะช่วยคุณรู้ว่าความเสี่ยงไหนที่ควรให้ความสำคัญมากที่สุดครับ สาม. จัดการความเสี่ยง manage the risk นี่คือหัวใจสำคัญครับ เมื่อเรารู้แล้วว่าความเสี่ยงคืออะไร และมีความสำคัญแค่ไหน เราก็จะมาหาวิธีจัดการกับมัน ซึ่งมีอยู่ สี่ วิธีหลักๆ ครับ หนึ่ง. หลีกเลี่ยง หรือ avoid ถ้าความเสี่ยงนั้นมีโอกาสเกิดขึ้นสูง และผลกระทบก็สูงด้วย เราอาจจะเลือกที่จะไม่ทำสิ่งนั้นเลยครับ เช่น ไม่ลงทุนในสิ่งที่เสี่ยงมากๆ สอง. ลดความเสี่ยง หรือ mitigate ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ เราก็หาวิธีลดโอกาสหรือลดผลกระทบให้มันน้อยลงครับ เช่น การสำรองข้อมูลในคอมพิวเตอร์ไว้ในหลาย ๆ ที่ สาม. ยอมรับความเสี่ยง หรือ accept ถ้าความเสี่ยงนั้นมีโอกาสเกิดขึ้นน้อย และผลกระทบก็ไม่รุนแรง เราอาจจะเลือกที่จะไม่ทำอะไร และยอมรับมัน เช่น การเดินออกไปซื้อกาแฟแล้วเจอฝนตก สี่. โอนย้ายความเสี่ยง หรือ transfer the risk คือการส่งต่อความเสี่ยงไปให้คนอื่นรับผิดชอบแทนครับ ซึ่งที่เห็นได้ชัดที่สุดคือการทำประกันภัยนั่นเอง เช่น การทำประกันสุขภาพ ประกันรถยนต์ หรือประกันชีวิต การเลือกวิธีการจัดการความเสี่ยงต้องขึ้นอยู่กับสถานการณ์ และลักษณะของความเสี่ยงนั้นๆครับ สี่. ทบทวนและติดตาม Review and Monitor โลกเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาครับ ความเสี่ยงก็เช่นกัน เราควรทบทวนความเสี่ยงที่เราเจอเป็นประจำว่ายังเหมือนเดิมอยู่ไหม หรือมีอะไรใหม่ ๆ เข้ามา แผนการจัดการความเสี่ยงของเรายังใช้ได้อยู่หรือเปล่า หรือต้องปรับเปลี่ยนอะไรบ้าง การทำแบบนี้จะช่วยให้เราเตรียมพร้อมสำหรับสิ่งที่ไม่คาดคิดได้อยู่เสมอครับ สรุปครับ การประเมินและบริหารจัดการความเสี่ยงอาจฟังดูเป็นเรื่องไกลตัว แต่จริง ๆ แล้วมันคือทักษะที่ช่วยให้เราใช้ชีวิตได้อย่างมีสติมากขึ้นครับ มันไม่ใช่การใช้ชีวิตอย่างหวาดระแวงนะครับ มันคือการเตรียมพร้อมสำหรับสิ่งที่ไม่คาดฝัน เพื่อให้เมื่อมันเกิดขึ้นแล้ว เราสามารถรับมือกับมันได้อย่างไม่ตกใจ และผ่านพ้นมันไปได้ด้วยดีครับ ลองเริ่มต้นง่ายๆ จากเรื่องใกล้ตัวดูครับ ลองประเมินความเสี่ยงเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวัน แล้วคุณจะพบว่าการคิดแบบนี้จะค่อยๆ พัฒนา และทำให้คุณตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญในชีวิตได้ดีขึ้นเองครับ หวังว่าพอดแคสต์ตอนนี้จะเป็นประโยชน์และเป็นแรงบันดาลใจให้คุณผู้ฟัง ได้เริ่มต้นประเมินความเสี่ยง และจัดการกับมันได้อย่างชาญฉลาดนะครับ ในชีวิตของคุณตอนนี้ คุณกำลังเผชิญกับความเสี่ยงอะไรอยู่บ้างครับ และคุณมีวิธีจัดการกับมันอย่างไร มาร่วมแบ่งปันกันได้นะครับ
หากชอบตอนนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง ติดตามพอดแคสต์ของเราในตอนต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ Whisper Podcast by Breeze เสียงกระซิบของสายลม ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ